นี่ก็คือเหยื่อปลอมราคา20 บาทที่ซื้อมาจากสี่แยกพระพรหมคลองสองนะครับผม ก็หน้าตาสวยงามนะครับ สีสันโอเคนะ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันดีกว่าครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TK Channel Thailand นะครับผม วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวเหยื่อปลอมนะครับ ตัวละ20 บาทนะ ซื้อมาจากร้านทุกอย่าง20 บาทนะครับผม ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมว่าจะเอาเข้าไปรีวิวในร้านนะครับ แต่ว่าทางร้านเนี่ยเขาไม่อนุญาตนะครับ นี่นะเบ็ด SNS นะครับ เบ็ด sns นะครับผม เบ็ดดำนะครับ คุ้มมากนะครับ ตัว20 บาทเท่านั้นเอง นี่นะครับ มันมีหลายแบบมากนะครับผม แล้วก็หน้าตาสวยงามมากนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็สวยนะครับผม ผมจะให้ดูอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูแบบชัดๆกันนะครับ ใครสนใจเนี่ยสามารถไปดูได้นะครับ ที่ร้านทุกอย่าง20 บาทนะครับผม เดี๋ยวผมจะแจ้งพิกัดแผนที่ไว้ให้นะครับผม อยู่แถวตลาดคลองสองนะครับ นี่นะครับ มีหลายแบบมากนะครับผม popper ก็มีนะครับผม ตัวละ20 บาทเองนะครับ นี่นะครับ ยังไม่ได้แกะเลยนะครับผมซื้อมา13 ตัวนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นทรงปลากระบอกนะครับ ก็จะมี popper ตัวนี้จะใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้หน่อยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ เป็นคล้ายๆกระดี่นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับ เกือบ2 นิ้วเลยนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ นี่นะ แล้วก็มีตัวนี้ครับผม นี่สีสันสวยงามแล้ว ตัวนี้เนี่ยใส่เป็นเบ็ดที่เขาไว้ใส่ปลากระดี่ครับผม ตัวนี้นะครับ ก็นี่นะ ตัว20 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ผมว่าโอเคเลยถ้าเป็นงานปลาช่อนนะครับ นี่นะ มีใบพัดด้วยนะครับ แล้วก็ตาเบ็ดเนี่ยเป็นเบ็ดเดียวกับที่เขาใส่ปลากระดี่นะครับ นี่นะ มา เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักกันดีกว่านะครับ น้ำหนักแล้วก็รายละเอียดของเหยื่อเนี่ยว่าเป็นยังไงนะครับผม ตัวละ20 บาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ มาดูตัวแรกก่อนนะครับ ซึ่งตามจริงเนี่ยถ้าผมเอาเข้าไปรีวิวได้นะครับ มันมีเยอะกว่านี้มากนะครับผม มันมีอีกหลายสิบแบบเลยครับที่ผมไม่ได้ซื้อมานะครับ เพราะว่าเงินไม่พอนะครับ ตัวละ20ผมซื้อมาหมด13 ตัวนะครับ ก็260 บาทนะครับผม ซึ่งตอนแรกผมแวะไปที่ตลาดนะครับ แล้วก็เจอร้านทุกอย่าง20นะครับ ผมก็เลยแวะเข้าไปดูนะครับผม ก็เจอเหยื่อปลอมมา แล้วก็จะมีกุ้งปลอม โยปลอม แล้วก็พวก ที่ใส่ลำครับผม อีกเยอะแยะเลยครับพวกตะกร้อพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาเรามาดูตัวแรกดีกว่า หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตัวเล็กๆนะครับ สวยงามนะครับผมโอเคนะสำหรับผมผมว่าโอเคนะครับตัวละ20 บาทเท่านั้นเอง เปลี่ยนเบ็ดให้มันหน่อยก็ผมว่าโอเคนะครับ ต้นทุนแค่20 บาทนะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักกันดีกว่านะครับ มาดูน้ำหนักกันนะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวแรกนี้นะครับผม น้ำหนักอยู่ที่ 4.17 กรัมนะครับผม ดูจากรูปทรงแล้วก็ผมว่าเล่นงานปลาช่อนเนี่ยน่าจะโอเคนะครับงานปลาช่อน ปลากระพงก็น่าจะได้นะครับผมแต่ว่าค่อนข้างที่จะดำตื้นนะครับดูทรงแล้ว แล้วก็น้ำหนักเบาด้วยครับ ก็โอเคครับ สำหรับราคาแค่20 บาทนะครับผม มาเรามาดูตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็น ปลั๊กนะครับ งานปลาช่อนปลากระสูบนะครับหรือว่าจะเป็นปลาทะเลผมว่าน่าจะโอเคนะครับผม เบ็ดก็โอเคนะ ตัวนี้ผมว่าเบ็ดใหญ่อยู่นะครับนี่นะ เบ็ดค่อนข้างใหญ่อยู่นะ โอเคนะผม สีก็ไม่น่าเกลียดมากนะครับ นะตาติดตาอะไรมาดีนะครับผม ซึ่ง งานนี้ก็งานจีนอยู่แล้วครับราคาแค่นี้นะมาเรามาดูน้ำหนักกันดีกว่า น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ 7.74 กรัมนะครับผม นะ ก็โอเคนะครับหน้าตา ก็น่าจะเป็นแนวดำตื้นเหมือนกันนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยจะถนัด ว่าเหยื่อแต่ละตัวเนี่ยมันเล่นตกปลาอะไรได้บ้างนะครับถ้าใครทราบก็คอมเมนต์กันไว้ก็ได้นะครับผม จะได้ เป็นความรู้ให้ นาๆเพื่อนๆท่านอื่นนะครับ เรามาดูตัวต่อไปนะครับตัวนี้นะ ก็จะเป็นรูปทรงคล้ายๆปลากระบอกนะครับตาเหลืองนะ มาอันนี้ก็ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ย เป็นเบ็ดดำด้วยนะครับผม นี่นะ เบ็ด sns นะครับเบ็ดดำนะครับ ตกได้เลยนะ ตัวนี้นะโอเคนะครับ สวยอยู่นะ ท้องส้มๆนะครับผม ตัวนี้ก็น้ำหนักอยู่ที่ 4.5 กรัมนะครับผมดูทรงแล้วก็คงจะเป็นดำตื้นทั้งนั้นเลยนะครับ นะ 4.5 กรัมนะครับหน้าตาก็โอเคอยู่นะครับ โอเคนะครับ สวยงามอยู่นะครับกับราคาแค่20 บาทนะครับผม มาเรามาดูตัวต่อไปดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็ไอตัวนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าเล่นตกปลาอะไรได้บ้างนะถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์กันไว้ก็ได้นะผมแต่ว่าสีมัน โดนใจดีนะ นี่นะ สีมันก็ประมาณนี้นะจะออกลุ้งๆแววๆหน่อยนะครับ ก็ไม่ถึงกับน่าเกลียดมากนะผมแล้วก็ตัวนี้ใส่เบ็ดที่เขาไว้ใส่กับ ปลากระดีนะครับนี่พร้อมตกเลยนะครับผมแต่ตกปลาอะไรนี่ผมไม่ทราบนะครับ ใครรู้ก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับมาเรามาดูน้ำหนักกันดีกว่านะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 10.91 กรัมนะผม ก็น่าจะดำลึกอยู่เลยนะผมว่านะ ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าแน่ๆคือตีไกลแน่นอนนะ10 กรัมนี่ เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันดีกว่านะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็น popper นะครับ สีส้มนะครับผม ส้มปากแดงนะครับ ส้มปากแดง ก็ popper เนี่ยแน่นอนก็คงจะเป็นพวกช่อนกระสูบนะครับผม นะช่อนกระสูบชะโดก็น่าจะได้นะครับแต่แน่ๆกระสูบน่าจะชอบนะครับผม ตาเบ็ดก็ค่อนข้างโอเคนะหนาใหญ่อยู่นะครับ แต่ใครอยากเปลี่ยนก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับผมแล้วก็ปากจะมีรูนะครับนี่ มีรูนะครับ แทงปากมานะครับผม ดีไม่ใส่ห่วงมาด้วยนะครับ มาเรามาดูที่น้ำหนักกันดีกว่านะครับตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ 8.75 กรัมนะครับผม โอเคนะ 8.75 กรัมปากแดงนะครับ ท้องส้มนะครับผม ตัวต่อมานะครับผมก็จะเป็นตัวสีเขียวนะครับคล้ายๆกับตัวที่2ที่รีวิวไปนะครับ ตัวนี้ก็ น่าเล่นเป็นพวกปลากระสูบปลาทะเลนะครับปลาช่อนก็น่าจะได้อยู่นะ นี่นะครับ หน้าตาโอเคนะครับ หน้าตาโอเคนะครับ น่าเป็นแนวดำตื้นนะครับตัวนี้นะ เรามาดูน้ำหนักกันดีกว่าครับ น้ำหนักอยู่ที่ 7.50 กรัมนะครับ 7.46 นะครับผม 7.46 กรัมนะครับ ก็ สีแล้วก็หน้าตาเหยื่อเนี่ยก็ไม่ถือว่าน่าเกลียดนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมก็ยังไม่ได้แกะเลยนะ เพิ่งซื้อมาจากร้านนะครับผม ไม่ใช่กลับมาจากตลาดนะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็น popper นะ ตัวสีฟ้านะครับผมตัวจะใหญ่กว่าตัวสีส้มนะครับ ปากแดงนะครับแก้มแดงนะ ปากแดงแก้มแดงนะครับ มาดูกันดีกว่าว่า ตัวนี้เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ น้ำหนักตัวนี้นะผมอยู่ที่ 9.87 กรัมนะครับ 9.87 กรัมนะครับ โอเคนะถือว่าโอเคนะครับ ก็คงช่อนจะโดกระสูบแล้วครับ ถ้าใคร ทราบว่ามันสามารถตกปลาอะไรได้ก็คอมเมนต์กันไว้นะครับจะได้แบ่งปันความรู้แบ่งปันข้อมูลให้เพื่อนๆได้นะครับผม นี่นะครับ นี่นะ ตัวต่อมานะครับตัวต่อมาขอรีวิวเป็นตัวนี้นะครับ แน่นอนเลยตัวนี้เนี่ยผมว่าใครเห็นเนี่ยคิดแน่ๆเลยว่างานปลาช่อนนะครับผมเองก็คิดว่างานปลาช่อนนะครับผมน่าโดนมากนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ ตัวนี้เนี่ย จุดเด่นมีใบพัดด้วยนะครับ จริงๆเนี่ยมันมีอีกหลายตัวเลยนะครับหลายตัวเลยเดี๋ยวถ้ามีโอกาส ครั้งหน้ามาเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปซื้อมารีวิวให้ดูอีกนะครับผม นี่นะ ตัวนี้ก็เป็นเบ็ด ทองนะครับเบ็ดเหลืองนะครับที่เอาไว้ใส่กับ งานปลากระดีนะครับผม โอเคพร้อมตกเลยนะครับเนี่ยราคาแค่20 บาทนะครับนี่นะ โอเคนะครับผม หน้าตาก็ไม่ขี้เหร่นะครับท้องส้มนะครับข้างเหลืองเขียวนะครับ ปากก็แน่นอยู่นะปากแน่นอยู่นะครับ นะโอเคนะครับ เรามาดูน้ำหนักกันดีกว่านะครับ น้ำหนักตัวนี้นะครับผมอยู่ที่ 10.24 กรัมนะครับตีไกลแน่นอนนะครับ10 กรัมขนาดนี้นะ พอๆกระดี่เลยนะครับ ตัวพัดเสริม action นะครับ โอเคนะครับ น่าโดนนะ ปลาช่อนนะครับผม ไม่น่าพลาดนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสผมค่อยว่างๆค่อยไปรีวิวให้ดูนะครับถ้าได้ตัวก็เดี๋ยวจะเอามาให้ชมนะครับผม เรามาดูตัวต่อมาดีครับตัวต่อมานี่ก็ หน้าตาเหมือนปลากระบอกปลาโอเลยนะ ก็เป็นสีฟ้ากับสีบอลนะครับสีฟ้าบอลนะครับแกะไม่ออกอ๋อติดติ๊กเกอร์ ฟ้าบอลนะครับ นี่นะ มีห่วงอยู่บนหัวนะครับนี่นะ ไอ้นี่ตกปลาอะไรนี่ผมไม่ทราบเลยนะครับตกปลาอะไรได้นี่ผมไม่รู้เลยนะ แต่ว่าอยากซื้อมารีวิวให้ดูนะครับ เพราะว่าราคามันแค่20 บาทเท่านั้นเองนะหน้าตาโอเคนะครับ นี่นะแก้มทองนะครับตัวเทาตัวบอล หลังฟ้านะครับ นี่นะแล้วมีห่วงอยู่ข้างหลังด้วยนะครับ ตกปลาอะไรได้ผมไม่รู้นะ มาเรามาดูน้ำหนักกันดีกว่าครับ ตัวนี้เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่15กรัมเลยนะครับโอ้สงสัยหัวทิ่มแน่แล้วตัวเนี้ยผมว่าน่าจะมาอย่างนี้แน่แล้ว นะ น่ามาอย่างนี้ครับเพราะหัวหนักนะครับหนักหัวนะไม่ได้หนักตัวเลยตัวไม่หนักเลยนะครับหัวหนักมากเลย15กรัมนะครับ ก็ใครทราบว่าตกปลาอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับผม ซึ่งถามผมผมไม่รู้นะครับตกปลาอะไรได้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เรามาดูตัวต่อไปกันดีกว่านะครับ ตัวต่อมานะครับตัวต่อมาก็ตัวนี้เนี่ย คงจะเป็น ช่อนชะโดนะครับแต่ช่อนเนี่ยผมคิดว่าคงจะเป็นไซส์โลที่มันจะกัดนะครับตัวมันใหญ่มากเลยนะ ก็มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับคล้ายๆลาพาร่านะครับแต่ตัวค่อนข้างที่จะใหญ่กว่านะครับ เงินไม่พอซื้อนะครับผม นะครับตัวนี้ก็เป็นเบ็ดแดงนะครับก็ถือว่าโอเคนะค่อนข้างที่จะหนานะครับถ้าเป็นงานปลาช่อนเนี่ยก็คงเอาตัวได้แน่นอนนะครับ นี่นะ ตัวก็เป็น สีชมพูนะครับนี่ถลอกนิดหน่อยนะครับตอนซื้อก็ไม่ได้ดูนะ ตัวก็สีเทานะครับหลังจะออกฟ้าฟ้าขับคามนะครับผม ครับฟ้าอมน้ำเงินนะครับหรือเรียกสีกรมท่านะครับผม หน้าตาก็โอเคนะ นี่นะครับ นี่ก็คงจะเป็น action กระดีนะครับ เป็น action กระดีนะครับผม ตัวนี้เรามาดูน้ำหนักกันดีกว่านะครับ น้ำหนักตัวนี้นะผม อยู่ที่ 14.25 กรัมนะครับ ก็โอเคนะที่ใครว่างานชะโดจิบอะไรก็น่าจะเล่นได้อยู่นะครับตัวละ20 บาทเท่านั้นเองถ้าเอาตัวได้ก็ถือว่าโอเคนะครับ นะ เครื่องติดต่อก็ไม่เสียดายนะครับราคา20 บาทเท่านั้นนะฮะ เรามาดูตัวต่อไปดีกว่านะครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็น รูปทรงปลากระบอกนะครับผม ตัวนี้เป็นหน้าตาเหมือนปลากระบอกนะครับสีสันก็ใกล้เคียงกับปลากระบอกมากนะครับ แล้วก็ติดแม็ก ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็คงเป็นงานปลากระสูบเนี่ยผมว่าน่าจะโอเคแน่นอนนะครับปลากระสูบน่าจะเล่นได้นะครับ ความยาวก็อยู่น่าจะประมาณ 8-9 เซนนะครับตัวนี้นะ ครับแต่ถ้าเป็นงานชายฝั่งเนี่ยน่าจะโอเคนะครับผม งานทะเลนะครับ เรามาดูดีกว่านะครับน้ำหนักอยู่ที่ 8.45 กรัมนะครับผม ตัวนี้นะน้ำหนัก 8.45 กรัมหน้าตาถือว่าโอเคนะครับ ตัวแวววาวนะครับผม หลังดำ คาง คีบข้างแดงนิดหน่อยนะครับเหงือกนะครับผม ท้องเทานะครับออกสีบอลนะครับหน้าตาโอเคนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับตัวนี้ในราคา20 บาทเท่านั้นนะครับ เรามาดูตัวต่อไปกันดีกว่านะครับ ตัวต่อไปเนี่ย ตัวนี้เนี่ย ก็จะเป็นงานแนวคล้ายๆงานปลาช่อนนะครับ หรือถ้าเป็นงานทะเลเนี่ยก็น่าจะเล่นพวกปลากงปลาเก๋าอะไรได้อยู่นะครับหัวแดงตัวขาวนะครับ ถือโอเคนะครับราคา20 บาทเท่านั้นนะ ซื้อมาจากร้าน20 บาทจริงๆนะครับ นี่นะ สามารถไปดูกันได้นะครับกับพิกัดที่เดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ที่ท้ายคลิปนะครับ นี่นะครับตรงคางเนี่ยก็จะเป็นรูบุบลงไปเล็กน้อยนะครับ น่าเป็นเสริม action อะไรของมันในตัวนะครับ สีก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับมีรอยถลอกบ้างเล็กน้อยนะ เบ็ดก็ใหญ่นะครับพอใช้ได้นะครับถ้าจะไม่เปลี่ยนก็พอใช้งานได้เลยนะ ผมว่านะ หัวแดงนะครับตัวขาวนะครับ เรามาดูน้ำหนักกันดีกว่านะครับผม น้ำหนักตัวนี้นะครับอยู่ที่ 10.14 กรัมนะครับ 10.14 กรัมถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับเนี่ย ก็ไม่ถือว่าน่าเกลียดนะครับในราคา20 บาทเท่านั้น มันน่าโดนมากนะครับซึ่ง มันยังมีอีกหลายแบบมากนะครับแต่ว่าผมเอาเงินไปไม่พอนะครับผมเพราะว่าไม่คิดว่ามันจะมีนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเนี่ยผมจะซื้อตัวอื่นๆมารีวิวให้ดูนะครับ ตอนแรกก็กะว่าจะเอาเข้าไปในร้านนะครับถ่ายวิดีโอออกมานะครับผมแต่ว่าขออนุญาตแล้วเขาไม่ให้นะครับ ก็เสียดายนะก็เลยต้องเสียเงินซื้อมันออกมาอีกนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้รีวิว ดูเหยื่อราคาถูกแบบนี้นะครับผมนะ มาเรามาดูตัวสุดท้ายกันนะครับตัวที่13ท้ายสุดท้ายท้ายสุดนะครับเบ็ดนี้ต้องเปลี่ยนแน่นอนนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะเล็กและก็บางมากนะครับผม ส่วนหน้าตาเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับเป็นสีฟ้าดำนะครับ ตาขาวนะครับผมขี้ขาดนะครับผมตาขาวนะตัวนี้นะ ค่อนข้างที่จะเบานะครับน่าจะเป็นเหยื่อดำตื้นนะครับผมตกปลาอะไรได้นะผมไม่แน่ใจนะใครรู้ก็คอมเมนต์กันไว้นะครับ นะใครเคยซื้อไปลักษณะแบบนี้ตกปลาอะไรกันได้ก็คอมเมนต์กันมานะครับผมจะได้บอกเพื่อนๆนานากันนะครับแบ่งปันความรู้กันไปนะครับ หน้าแดงนิดหน่อยนะครับแล้วก็จะมีลายเกล็ดด้วยนะ โอเคนะครับมาเรามาดูน้ำหนักอยู่ที่ 3.181 เท่าไหร่เนี่ย 3.16 กรัมนะครับผม 3.16 กรัมก็ กว่าจะตีออกนี่ก็เอาเรื่องอยู่นะครับถ้าเบ็ดที่ตีเหยื่อเบาไม่ค่อยได้นี่ก็คงเพียงใน 10-15 เมตรนะครับผม ก็เอาเรื่องนะครับผม นะค่อนข้างที่จะเบาเลยนะครับตัวเล็กด้วยนะ นี่นะ โอเคนะครับ ตัวสุดท้ายก็จบลงไปแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะแจ้งพิกัดไปให้ที่ท้ายคลิปนะครับว่าถ้าใครสนใจจะไปดูเหยื่อเนี่ยสามารถไปดูได้ที่ไหนนะครับ นี่ก็คือร้านหน้าตาร้านทุกอย่าง20บาทนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนพิกัดมันเนี่ยนะครับอยู่ตรงตลาดสี่แยก พระพรหมคลองสองนะครับผมใครสนใจก็ลองไปแวะชมได้นะครับผมครับหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะรีวิวอะไรให้ชมอีกก็อย่าลืมพลาดรับชมกัน